สมรัก คำสิงห์อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกศาลพิพากษาจำคุกรวม 2 ปี 13 เดือนกับอีก 10 วันนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวก็คือมีหญิงสาวอายุ 17 ปีนะคะ เข้าแจ้งความกับสภ.เมืองขอนแก่นเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะร้องทุกข์กล่าวโทษว่าถูกอดีตนักชกลวนลามจับถอดเสื้อผ้าเปลือยร่างกายภายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ หลังพบเจอกันในสถานบันเทิงในเขตเทศบาลขอนแก่นค่ะ ปัจจุบันนะคะศาลพิพากษาจำคุกรวม 2 ปี 13 เดือนกับอีก 10 วันนะคะ คดีขืนใจเด็ก 17 และให้ชดใช้เงินจำนวน 1.7 แสน ขณะที่เจ้าตัวขอยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัว 4 แสนนะกับ 4 ข้อหาของนายสมรัก คำสิงห์นะ 1. ข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปีนะคะ 2. ร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน 15 แต่ยังไม่เกิน 18 ไปเพื่อการอนาจาร 3. กระทำอนาจารแก่คนอายุเกิน 15 ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย และข้อหาพยายามข่มขืนผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้ายค่ะทางนี้นะคะ ภายหลังการรับฟังคำพิพากษานายสมรัก คำสิงห์ยังคงยิ้มได้บอกเพียงสั้นๆว่าต้องสู้ต่อไปนะคะ โดยผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนายสมรัก คำสิงห์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวโดยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าในทางคดีไม่ได้มีความเครียดเมื่อวานเข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่มนะคะ หลังจากไปออกกำลังกายที่บึงแก่นนครในช่วงเย็นตามปกติ และได้เดินทางมาศาลตามนัดค่ะ เรื่องราวยังไม่จบนะคะ เราจะอัปเดตความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ